ทองคำก็ขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์
ครับ
Bitcoin ก็ขึ้นแรงกว่าทองคำอีก
ครับ
เขาก็ทำนายว่าอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ก็เป็นไปได้
ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจของสหรัฐช่วงนี้จะเป็นทิศทางขาลงกดดันให้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ราคาทองคำซึ่งนับเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น และอีกหนึ่งฝั่งก็คือสินทรัพย์อย่าง digital asset อย่าง Bitcoin เอง ถ้าคุณผู้ชมไปสังเกตนะครับจะพบว่าราคาเนี่ยกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบใหม่ทำให้เป็นที่น่าสนใจว่าหลังจากนี้นะครับราคาของ Bitcoin จะทำ New High ได้ตามราคาทองคำหรือไม่ ไปติดตามมุมมองในเรื่องนี้กับผู้เชี่ยวชาญพร้อมกันครับ
ในวงการ Bitcoin เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin Halving
ครับ
ซึ่งมันจะเกิดทุก สี่ ปี
ครับ
นะครับ
อืม
Genesis Block เนี่ยคือบล็อกแรกของ Bitcoin เนี่ยมันออกมาตอนปี สองพันเก้า
ครับ
นะครับหลังจากนั้นอีกสี่ สี่ ปีเนี่ย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยทุกๆบล็อกเนี่ยมันจะได้ประมาณ ห้าสิบ Bitcoin
ครับ
ต่อสิบ ต่อ สิบ นาทีที่มันจะออกมาใหม่
อืม ครับ
นะครับพอผ่านไป สี่ ปีแรกเนี่ยเข้าปีที่ ห้า สิบ นาทีแรกของปีที่ ห้าเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณปลายปี สองพันสิบสอง
อืม
ตอนนั้นราคา Bitcoin คือ สิบเอ็ด ดอลลาร์
ครับ
นะครับพอเกิด halving ปุ๊บหลังจากนั้นไม่นานปี สองพันสิบสาม
อืม
ราคาพุ่งขึ้นจาก สิบเอ็ด ดอลลาร์พุ่งไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
โอ้โฮ ครับ
นะครับหลังจากนั้นพอมันพุ่งขึ้นเร็วนะครับมันก็เกิดก็เกิด
ครับ
correction
อืม
ลงมา
ครับ
ก็เป็น สี่ ปีที่ค่อยๆทยอยลงมาเรื่อยๆจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยลงมาถึง
ครับ
หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์พอเกิด halving halving ครั้งที่ สอง ก็คือปีที่ เก้า สิบ นาทีแรกของปีที่ เก้าเนี่ยจาก ยี่สิบห้า Bitcoin มันเหลือ สิบสองจุดห้า Bitcoin
ครับ
ซึ่งราคาตอนนั้นเนี่ยก็คือเกิด halving มันตอนประมาณประมาณปลายปี สองพันสิบหก
อืม
นะครับราคามันอยู่ที่
ครับ
หกร้อยห้าสิบ มันพุ่งขึ้นไปถึง
ครับ
สองหมื่น ดอลลาร์
อืม
อันนี้เป็น wave ที่ สอง ที่คนไทยทั้งประเทศเพิ่งรู้จัก Bitcoin ว่ามันคืออะไร
ครับ
ราคาพุ่งจาก สองหมื่น เป็นหกแสน
อืม
บาท
ครับ
นะครับคนก็เลยตื่นตื่นตื่นเต้นกันในยุคที่แล้ว
ตื่นตัวอืม ครับ
แล้วราคามันก็เกิด correction ลงมาเพราะมันขึ้นเร็วใช่ไหมครับก็ค่อยๆลงมา
ครับ
ซึ่งแป๊บเดียวเนี่ยก็ผ่านไป สี่ ปีแล้ว
อืม
นะครับตอนนี้ราคามันก็ตกจาก
ครับ
สองหมื่น ดอลลาร์ลงมาถึงประมาณ
อืม
เก้าพัน ดอลลาร์สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ สิบ หรือ สิบสอง เมษายนนะครับเดือน ห้า ปีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเพิ่งเกิด halving ครั้งที่ สาม จาก สิบสองจุดห้า Bitcoin มันเหลือ หกจุดสองห้า Bitcoin
อืม ครับ
นะครับแล้วราคามันก็ตอนนี้มันผ่านไปแค่ สอง เดือนเองนะครับปกติมันต้องประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีอะไรครับมันจะเกิดการพุ่งขึ้น
อืม ครับ
ในอดีตนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้แค่ สิบห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ราคาก็ขึ้นไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อือฮึครับ
นะครับจาก เก้าพัน กว่า เก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อือฮึครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งเราไม่ได้เห็นราคาเนี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์มาประมาณเกือบปีแล้ว
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เกินจุดนี้
ครับ
แต่ถ้าดูภาพรวมเนี่ย
อืม
ถ้ามัน follow pattern ในอดีต ตอนเกิด halving ครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับ
สังเกตว่าทุกๆ ครั้งราคามันจะพุ่งขึ้น
กระชากขึ้นมาเลย
กระชากขึ้นเลยจาก
ครับ
สิบเอ็ด ดอลลาร์ขึ้นไปถึง พันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
ลงมาเหลือ หกร้อยห้าสิบ ก็ยังสูงกว่า สิบเอ็ด ดอลลาร์
อืมใช่ๆครับ
ก่อนตอนก่อนพุ่งขึ้น หกร้อยห้าสิบ พุ่งขึ้นไปถึง สองหมื่น สองหมื่น ก็สูงกว่า พันหนึ่งร้อยห้าสิบที่มันพุ่งขึ้น
คือเหมือนปรับปรับฐานขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมพี่ท็อปอ๋อครับ
ใช่ครับ พอมันลงมาจาก สองหมื่น เนี่ย ก็ลงมาเหลือ เก้าพัน ดอลลาร์
อืมอืมอืม
ซึ่งมันก็ยังสูงกว่า หกร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับ ถ้าครั้งนี้มันกระชากขึ้นจริงๆ มันก็อาจจะเกิน สองหมื่น ดอลลาร์ก็ได้ นักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยเขาเขาก็ทำนายว่าอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ก็เป็นไปได้
ของการ halving รอบนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่มันจะไม่ได้ขึ้นทันทีไงครับทุก halving เพราะว่าครั้งที่แล้วตอนประมาณปลายเดือน
อืมอืม
สองพันสิบสอง
ครับ
กว่าจะพุ่งขึ้นก็เดือนปี สองพันสิบสาม
ครับ
halving ครั้งที่สองตอนกลางกลางปี สองพันสิบ ปลายปี สองพันสิบหก
อืม
กว่าจะเกิด halving จริงก็กลางปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
กว่ากว่าจะหลังจาก halving เนี่ยกว่าจะราคาจะพุ่งขึ้นจริงๆก็กลางปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
Supply มัน fix นะครับมัน vertical รู้ว่ามันจะไปจบ ยี่สิบเอ็ด ล้านตอนปี สองพันสี่สิบ
อืม
แล้วมันออกมาใน rate ที่มัน predictable ว่ามันช้าลงเรื่อยๆทุก สี่ ปี
อืม
แต่สิ่งที่มันไม่ predictable คือฝั่งของ demand
ครับ
แต่ถ้ามองดูภาพรวมเนี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาคนเปิดกระเป๋าสตางค์ประมาณห้าล้าน ห้าสิบ ล้าน Bitcoin
ครับ
Bitcoin Wallet นะครับ ห้าสิบ ล้าน
อืม ครับครับ
ผมมองว่าในอนาคตอีก สิบ ปีเนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง พัน ล้านนะครับ พัน ล้าน Bitcoin Wallet เพราะมันโตแบบ exponential โตแบบก้าวกระโดด
อืม อื ม ครับ
นะครับซึ่งมันจะมี factor เช่นเนี่ยครับอเมริกาปริ้นเงินออกมาทำให้ดอลลาร์เสื่อมมูลค่ามากขึ้น เมื่อก่อนเขามองว่า
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์เป็น safe haven
อืม
ตอนนี้คนก็ไปเก็บในตลาดหุ้นทองคำทองคำก็ขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์
ครับ
Bitcoin ก็ขึ้นแรงกว่าทองคำอีก
ครับ
นะครับก็มีทางเลือกอื่นมากขึ้นที่นักลงทุนเนี่ยอยากจะ diversify
ครับ
ทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยมาเก็บ หรืออย่างประเทศอย่างเวเนซุเอลาหรืออาร์เจนตินาที่ inflation เงินเฟ้อสูงมากๆ
อืม
ที่เราเรียกว่า hyperinflation เนี่ย
ครับ
คนก็ไม่เลือกที่จะเก็บเงินเป็นพันธบัตรรัฐบาลของประเทศเขา
อืม
เขาก็จะเก็บเงินเป็น Bitcoin เป็นทองคำอะไรแทน
ครับ
นะครับ มันก็เห็นว่า demand มันโตขึ้นทุกปี นี่ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไม
อืม
Exchange เราก็เห็น Data ชัดเจนว่าลูกค้าเข้ามาเปิดบัญชีมากขึ้น
อืม
คนซื้อขายกันมากขึ้น
ครับ
ราคาก็ขยับตัวตามความการใช้งานของลูกค้า มันเป็น network effect
อืม
เหมือนทองคำอะครับ supply demand มันอยู่ที่ network
อืม
ของคนยอมรับยอมรับไอ้หินสีเหลืองเนี่ยว่ามันมันโตขึ้นทุกปีหรือเปล่า
อืม อืมอืม
ที่เรียกว่าทองคำ